สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนผอ. 360 องศาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไร่จงสมจิตฟาร์ม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็เวลาที่เรามาเที่ยวชมนะคะ เราก็จะขึ้นรถม้าไปชมรอบๆค่ะ เพราะว่าพื้นที่สำหรับการปลูกนะคะ ดอกทานตะวันที่นี่นะคะ มีถึง 100 ไร่ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับที่นี่นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตระกูลจงสมจิตนะคะ ตั้งใจที่จะทำเป็นโรงไฟฟ้า แต่ว่าเนื่องจากว่าคำนึงถึงสภาพของชุมชนโดยรอบนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจ แล้วก็มาปลูกเป็นข้าวโพดนะคะ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาจึงปลูกต้นทานตะวันอย่างที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ปลูกเป็นร้อยๆไร่นะคะ พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมนะคะ ท่านก็เลยเปิดให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะ เชิงวนเกษตร วันนี้นะคะสำหรับใครที่มาอำเภออู่ทองก็สามารถมาแวะเที่ยวชมได้ค่ะ ในการประกอบอาชีพนะคะ บางครั้งก็จะต้องมีอุปสรรคบ้าง แต่ความมานะอดทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เด็กๆของโรงเรียนพลับพลาไชยได้มีโอกาสออกไปฝึกประสบการณ์มากมาย การออกไปฝึกประสบการณ์นะคะ เด็กๆได้อะไรแล้วก็ประทับใจอะไรบ้าง วันนี้เรามาถอดบทเรียนกันไปฟังความรู้สึกของเด็กๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์หงเวียงจันทร์ค่ะ
จากที่ได้ไปฝึกงานได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบ้างคะ
ก็จะดูน้องทำการบ้าน แล้วก็ช่วยน้องทาสีระบายสี ทาสีทางเดินให้น้อง พาน้องกินข้าวแปรงฟันทำคล้ายๆกับเป็นครูฝึกสอนค่ะ
ความประทับใจที่ได้จากการฝึกงานในครั้งนี้ค่ะ
คุณครูต้อนรับดี คุณครูใจดี เด็กๆน่ารัก แล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยได้ทำค่ะ
แจกเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณวิภาสุวรรณศรีค่ะ
จากการที่ฝึกงานได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบ้างคะ
ได้รับคีย์ข้อมูลค่ะ ถ่ายเอกสาร แล้วก็คีย์ข้อมูลธนาคารโคกระบือค่ะ
ความประทับใจที่ได้จากการฝึกงานในครั้งนี้ค่ะ
ได้ประสบการณ์มากเลยค่ะ ทั้งคำแนะนำการปฏิบัติตัวในการทำงานค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพัฒนากรสาธุภาค
จากการที่ฝึกงานได้รับมอบหมายทำอะไรบ้างคะ
เป็นยางไล่ลมเติมลมครับ
ความประทับใจที่ได้จากการฝึกงานค่ะ
ก็ดีครับ เขาก็ สอนทักษะในการเป็นยางเติมลม ครับ ก็นำไปใช้ในวันข้างหน้าได้อีกครับ
สวัสดีครับผมปรเมศ อภิเดชครับ
จากการที่ฝึกงานได้รับมอบหมายทำอะไรบ้างคะ
จากการฝึกงานได้รับมอบหมายให้ทำการล้างรถครับเกี่ยวกับการล้างรถเฉพาะเลยครับ
ความประทับใจที่ได้จากการฝึกงานค่ะ
ความประทับใจที่ได้จากการฝึกงานนี้ดีครับสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับ
การสร้างโอกาสในการเรียนรู้นะคะ ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะการสร้างโอกาสในการให้เขาได้เลือกอนาคตของตัวเองนะคะ การให้มีโอกาสได้ฝึกลงปฏิบัติกับประสบการณ์จริง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนพลับพลาไชยสนับสนุนให้เด็กๆนะคะ ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้เสมอมาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อน ในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามนะคะ ห้องเรียนผอ. 360 องศาค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ